ผมอ่ะอยากขอโทษพี่หนุ่มมากๆเพราะว่าเมื่อวานพี่หนุ่มเขาก็โทรมาหาผมแล้วคือเขาก็แบบเขาก็ว่าผมเขาอะไรเงี้ยผมก็แบบขอโทษพี่หนุ่มจริงๆครับขอโทษมากๆเลยตรงที่ว่าผมเนี่ยคือไปขายงานโดยการที่ไม่ได้ขออนุญาตพี่หนุ่มก่อน และสิ่งที่พี่หนุ่มด่าผมมาเมื่อวานผมก็จะเอามาปรับปรุง วันนี้เขาด่าผมในรายการอีกก็เหมือนพี่สอนน้องคนหนึ่งผมก็ยินดีรับฟังทุกเรื่องเลยเพราะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปช่วยโจรเลยแม้แต่นิดเดียวประเด็นตัดต่อเนี่ยครับผมจะบอกว่าคือมันไม่ใช่เสียงผมทั้งหมด ประเด็นตัดต่อคือผมเข้าใจครับไม่มีใครมาฟังไหวหรอกครับยี่สิบเก้านาทีแต่ผมอยากให้ไปฟังครับว่าทุกอย่างเนี่ย เกิดจากมีผู้หญิงสองคนเนี่ย พูดหัวข้อต่างๆมาให้ผม ผมก็ตอบไปทีละคำถาม ก็แค่นั้นเองอยู่ๆเขาก็ คุยกับผมเลยผมก็ตกใจว่าเอ้าอะไรแล้วทำไมเขาเขาคุยเรื่องเดิมๆเขาเขาพยายามถามเราว่าสรุปเท่าไหร่สรุปเท่าไหร่ทั้งที่นี่เขารู้อยู่แล้วว่าเท่าไหร่ แต่เราอ่ะก็ด้วยความที่เรารู้เท่าไม่ถึงการเราก็บอกไปตามนั้นว่าก็ยี่สิบล้าน ก็คุณเคาะมาแล้วว่ายี่สิบล้าน แล้วทางคนกลางก็บอกอยู่ว่าพวกคุณตกลงกันแล้วว่าจะจ่ายเป็นเงินสด มันไม่ใช่คลิปเสียงผมทั้งหมดนะครับแล้วก็ที่ผมพูดในรายการไปทั้งหมดแล้วเนี่ยก็ อยากให้ทุกๆท่านลองลองรับฟังอีกแง่มุมหนึ่งดูว่า คือ ผมก็เป็นแค่บริษัทบริษัทหนึ่ง ที่เข้าไปรับงานจากผู้จ้างงาน เขาจ้างงานเรามาแล้วก็รับงานตรงนั้นคือคนจ้างงานเนี่ยครับก็คือคุณกิตอนงค์เนี่ยเขาก็ติดต่อมาจ้างงานผมว่าอยากให้ทำ พี อาร์ โปรโมทบริษัท The Icon หน่อยณวันนั้นเนี่ยก็คือเดือนมิถุนา เดือนมิถุนาผมก็บอกว่าโอเคได้เลยยินดีแล้วก็เขาก็ได้เล่าว่าธุรกิจเขาเป็นยังไงพอผมฟังในในมุมด้านเดียวเนี่ย ผมก็เอออย่างนั้นก็ ไม่น่าทำยากนะก็แค่ออกรายการอย่างที่พวกเขาบอกมาว่าเขาอ่ะตอนนี้ตะเวนออกรายการอยู่ นะเพื่ออ ทำให้ธุรกิจของเขาเนี่ยมีคนได้รู้จักมากยิ่งขึ้นผมก็บอกว่ามันเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้วกับการที่คุณไปออกรายการต่างๆเพราะทุกวันนี้มันยุคโซเชียลคุณก็ต้องไปออกรายการอยู่แล้ว ก็ได้แต่แนะนำไปครับโดยการที่เราก็ไม่ได้บอกอะไร หลังจากนั้นมาประมาณช่วงหนึ่งในเดือนตุลา เขาก็บอกว่าโอเคเขาไปเคาะงบมาแล้วว่าเขามีกันเนี่ยจะทำงบการตลาดเนี่ยประมาณยี่สิบล้าน ต้องบอกว่าผมไม่ได้คุยผ่าน The Icon นะ ผมไม่รู้จักกัน ผมคุยผ่านคนกลางคนหนึ่ง นะครับก็คือคุณกิตอนงค์ เสร็จแล้วเขาก็บอกเขามีงบตัวนี้มาเพราะเขาวาง Marketing Plan เสร็จแล้วเราก็แค่เป็น production ที่ไปรับงานมาแค่หนึ่ง แต่ในคลิปเสียงเนี่ย มันเกิดขึ้นตอนที่ว่าเช้าวันหนึ่งเนี่ยเขาบอกผมว่า เอ่อเขาเคาะตัวเลขกันมาแล้วกับบอสพอ และเขาก็ ลงความเห็นแล้วว่าบริษัทใหญ่ขนาดนี้เขาก็อยากจะใช้งบโปรโมทเนี่ยยี่สิบล้าน ผมก็บอกโอเคเดี๋ยวผมจะกลับมาทำการบ้านนะว่ายี่สิบล้านเนี้ยทำอะไรได้บ้าง นะครับเสร็จแล้วพอตอนกลางคืนอยู่ๆก็มี คุณกิตตินงโทรมาหาผมอีกแล้วก็บอกว่า เนี่ยบอสปันมาหา ผมก็ไม่รู้จักว่าบอสปันคือใคร อยู่ๆเขาก็ คุยกับผมเลยผมก็ตกใจว่าเอ้าอะไรแล้วทำไมเขาเขาคุยเรื่องเดิมๆเขาเขาพยายามถามเราว่าสรุปเท่าไหร่สรุปเท่าไหร่ทั้งที่นี่เขารู้อยู่แล้วว่าเท่าไหร่ แต่เราอ่ะก็ด้วยความที่เรารู้เท่าไม่ถึงการเราก็บอกไปตามนั้นว่าก็ยี่สิบล้าน ก็คุณเคาะมาแล้วว่ายี่สิบล้าน แล้วทางคนกลางก็บอกอยู่ว่าพวกคุณตกลงกันแล้วว่าจะจ่ายเป็นเงินสด ผมก็พูดตามที่เขาบอกมาทุกอย่าง แต่ว่าในคลิปเสียงเนี่ยมันอาจจะดูว่าผมเป็นคนพูดจริงๆแล้วผมไม่ใช่คนพูด นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยมีแค่นี้เองเบ็ดเสร็จแล้วครับผมก็ present งานของผมไป แต่ที่ผม present เนี่ยผมแบบ วันนี้ที่จะมาบอกพี่ๆสื่อว่าเออโอเคมารวมกันทีเดียวผมแบบอยากจะขอโทษพี่หนุ่มจริงๆ แบบอยากจะแบบว่าขอโทษพี่หนุ่มตรงที่ว่าผมดันเอาชื่อเขาไปอ้างในการที่ผมอ่ะจะขายงานงานนี้แล้วแล้วผมจะได้งานนี้มาเนี่ยในการทำ พี อาร์ มาเนี่ยผมดันเอาชื่อพี่เขาไปอ้างแล้วก็ไปบอกว่าเดี๋ยวจะไปออกรายการได้ที่ผมพูดแบบนี้เพราะว่า วันนั้นน่ะผมฟังอ่ะผมก็ไม่ได้รู้สึกว่าธุรกิจของเขาอ่ะมันมีสอดแทรกไส้ในอะไร ผมรู้สึกว่าธุรกิจของเขาก็แค่ขายของแล้วก็เขาก็บอกเขาถูกรังแกผมก็คิดว่าเขาถูกรังแกจริงๆผมก็อยากจะช่วยโดยการที่โอเคตัวคุณเองอ่ะคุณก็ต้องมา declare ในรายการนะ ผมมีเจตนาแค่นี้เองผมไม่ได้เป็นเป็นเป็นคนไปวางแผนไป ไปสั่งใครได้ว่าคุณจะต้องเอ่อมาออกรายการไหนไม่ใช่ผมเป็นเพียงแค่ผู้ชี้แนะแนวทางของการทำ พี อาร์ ว่าคุณก็ควรมาออกรายการนี้ไหมเพราะรายการดังมากแล้วก็เป็นที่รู้จักแล้วคุณก็มา declare ตัวคุณเอง ผิดหรือถูกไม่ใช่ตัวผม ไม่ใช่ตัวพี่หนุ่มที่เป็นผู้ตัดสินประชาชนทุกคนจะตัดสินตัวคุณเองเพราะว่าคุณคุยกับผมคุณบอกว่าคุณถูกแต่ว่าคุณถูกรังแกผมก็เพียงแค่ว่าแนะนำเขาไปแบบนั้น ส่วนคนกลางเขาจะไปคุยอะไรกันมาก่อนผมขอบอกตรงนี้ว่าผมไม่รับรู้ ผมไม่รับทราบว่าเขาไปคุยอะไรกันมาก่อน แต่สิ่งที่ผมรับรู้คือผมก็เป็นแค่บริษัทบริษัทหนึ่งที่ไปรับงานตัวนี้มาทำ เบ็ดเสร็จแล้ว จบเรื่องคือผมก็ไม่ได้รับงานนี้ ผมก็ไม่ได้เงินจากจากการที่ผม present บริษัทผมก็เสียหายแล้ววันนี้ตัวผมเองผมก็เสียหาย เสียหายตรงที่ว่ากลายเป็นโอ้โหเครดิตที่ผมสร้างมาทั้งหมดกลายเป็นคนงงในตอนนี้หาว่าผมมาเกี่ยวข้องอะไร ซึ่งผมไม่ได้ไปเกี่ยวข้องอะไรเลยกับ The iCon ผมเป็นแค่บริษัทหนึ่งที่ไปรับงานจากคุณกิตอนงค์แค่นั้นเอง แต่คนน่ะอาจจะเอามาปนกันว่าทำไมเป็นพี่ฟิล์มไปพูดเพราะผมเองผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาโทรมาหาผมทำไมโดยการที่ผมไม่ได้โทรไปหาเขา เขาวิ่งมาที่ ออฟฟิศคุณกิตอนงค์ที่เขาที่เขาเล่าให้ฟังนะครับ แล้วเขาก็โทรมาหาผมแล้วอยู่ๆเขาก็มาถามผมในคำถามเดิมๆว่า คือสิ่งที่เขาจะทำมีขั้นตอนยังไงบ้าง เราก็เลยแบบไม่ได้เอะใจว่าเขาจะอัดเสียงหรืออะไรเราก็เลยพูดตามความจริงไป ทั้งหมดอ่ะมันก็อยู่ในคลิปเสียงนั่นแหละครับ ไม่มีสักคำเลยที่ผมไปขู่กรรโชกหรือไปตบทรัพย์หรือไปอะไรเบ็ดเสร็จผมไม่ได้งานแล้วผมยังเสียชื่อเสียงอีกวันนี้ก็เลยเอาความบริสุทธิ์ใจนะครับมาบอกทุกคนแค่นี้
แต่ ยี่สิบเก้า นาทีฟิล์มบอกว่ามีการตัดต่อ แต่หลายคนบอกว่า ยี่สิบเก้า นาทีใครจะไปตัดต่อไหวมันมันยาวมาก
คืออย่างนี้ครับอย่างนี้ครับจะ มามามาทีละประเด็นนะครับ ประเด็นตัดต่อเนี่ยครับผมจะบอกว่าคือมันไม่ใช่เสียงผมทั้งหมด ประเด็นตัดต่อคือผมเข้าใจครับไม่มีใครมาฟังไหวหรอกครับยี่สิบเก้านาทีแต่ผมอยากให้ไปฟังครับว่าทุกอย่างเนี่ย เกิดจากมีผู้หญิงสองคนเนี่ย พูดหัวข้อต่างๆมาให้ผม ผมก็ตอบไปทีละคำถาม ก็แค่นั้นเองคือแต่ผมอ่ะอยากขอโทษพี่หนุ่มมากๆเพราะว่าเมื่อวานพี่หนุ่มเขาก็โทรมาหาผมแล้วคือเขาก็แบบเขาก็ว่าผมเขาอะไรเงี้ยผมก็แบบขอโทษพี่หนุ่มจริงๆครับขอโทษมากๆเลยตรงที่ว่าผมเนี่ยคือไปขายงานโดยการที่ไม่ได้ขออนุญาตพี่หนุ่มก่อน และสิ่งที่พี่หนุ่มด่าผมมาเมื่อวานผมก็จะเอามาปรับปรุง วันนี้เขาด่าผมในรายการอีกก็เหมือนพี่สอนน้องคนหนึ่งผมก็ยินดีรับฟังทุกเรื่องเลยเพราะผมไม่ได้มีเจตนาที่จะไปช่วยโจรเลยแม้แต่นิดเดียว ผมไม่มีเจตนาเลยที่ผมจะไปช่วยผู้ที่กระทำผิดเพราะผมไม่ได้มีอำนาจและหน้าที่อะไรผมเป็นแค่คนคนหนึ่งที่ได้รับได้รับมุมมองจากคนกลางอ่ะมาอีกมุมมองหนึ่ง เพราะเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยที่ผมจะยืนยันและดีแคร์ตัวผมเองได้คือมันเกิดก่อนที่จะมาออกรายการพี่หนุ่มนะครับเรื่องทั้งหมดมันเกิดก่อน ไม่ใช่ว่าผมไปช่วยคนที่ทำผิดแล้ว พวกเราทุกคนก็เพิ่งมารู้ว่าธุรกิจของเขามันสอดแทรกอะไรหลังจากที่ หน่วยงานเขาเริ่มเข้าไปตรวจสอบและเริ่มมาเปิดโปง ผมก็เพิ่งรู้พร้อมกับประชาชน แล้วผมก็เป็นคนคนหนึ่งเลยด้วยที่ไปอยู่ข้างประชาชนโดยการที่ไปออกรายการพี่หนุ่ม แล้วก็ไปนั่งบอกเองว่าธุรกิจเขาดูแปลกๆเขาดูเหมือนสอดแทรกเขาดูเหมือนว่าเขาไปชวนเชื่อให้คนเนี่ย มาเห็นผลประโยชน์มากกว่าเห็นประโยชน์ของสินค้า เห็นประโยชน์ของการลงทุนมากกว่าการชักชวนคนมากกว่าไปเห็นผลประโยชน์ของสินค้าผมไม่ควรไปพูดเอง เพราะฉะนั้นคืออยากให้ทุกคนเห็นใจในมุมมองผมด้วยว่า ผมก็แค่อยากจะไปรับงาน นะครับก็แค่นั้นเอง
ตัดต่อก็คือว่าเราก็มองว่าเขาตัดต่อ
ตัดต่อตัวไหนฮะ
คือที่บอกฟิล์มบอกว่าฟิล์มน่าจะมีการตัดต่อ
คือคืออย่างนี้ครับคือคือคือก็เข้าใจรายการว่าต้องต้องให้มันกระชับต้องให้มันกระชับ
อ๋อ หมายถึงว่าในรายการ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แต่ว่ายาวๆเก้านาที เอ้ยยี่สิบเก้า
ใช่ครับ
นาทีก็มีใจความตามนั้นเลย
ก็ตามนั้นนะครับตามนั้นเลยครับแล้วก็ยินดีด้วยเพราะว่าไอ้ตรงนั้นมันก็จะปกป้องตัวผมเองได้เลย
อ่ะแต่พี่หนุ่มแจ้งความไปแล้วนี่
ไม่เป็นไรครับคือคือผมก็เข้าใจเป็นผมผมก็โกรธอยู่ๆก็ได้ยินเสียงแบบนั้นเมื่อวานเขาก็โทรมาว่าผมเยอะมากผมก็น้อมรับว่าเออมัน มันก็มันปากไปหน่อยอ่ะมันก็อยากได้งานมันก็ขายงานเต็มที่ว่าโอเคไปออกรายการกันอะไรเงี้ยแบบเพราะเราคิดว่าเราคิดว่าเขาถูกเราก็เลยอยากให้เขามาดีแคร์ตัวเองเพราะเรารับฟังแค่มุมมองด้านเดียวไงณณมิถุนาแล้วเขาก็มาคุยกับผมในตุลาในคลิปนั้นนะ
ฟิล์มเล่าเหมือนมีกระบวนการที่เขาพยายามจะแบบเอาพูดง่ายๆ แบล็กเมล์เราเหรอคะอัดเสียงเรา
คือผมผมไม่รู้อะฮะคือผมไม่ได้ไปสนใจแต่ว่าเดี๋ยวผมก็จะเอาเรื่องของผมเนี่ยเข้าเข้าไปสู่กระบวนการทางฝั่งทนายผมเหมือนกัน เพราะว่าผมก็ต้องปกป้องตัวผมเองเพราะผมไม่ได้ผู้กระทำผิดอะไร ผมไม่ได้มีเจตนาผมไม่ได้ไปรับรู้อะไรกับเงินของคุณ แล้วผมก็ไม่ได้ไปรับเงินตรงนั้นแล้วผมก็ไม่ได้ไปได้เงินอะไรกับพวกคุณผมไม่รู้คุณทำอะไรกันอยู่แต่คือว่าอยู่ๆบริษัทผมวันนี้มันต้องมาเสียเพราะเพราะผมไปคุยแค่วันนั้นอะ ผมก็พลาดตรงที่ว่าแล้วผมจะไปรู้ได้ไงว่าอยู่ๆเขาอัดเสียงอย่างนี้เวลาผมจะไปคุยงานกับลูกค้าผมจะต้องให้ทนายคุยแทนตัวผมเหรอ คือผมไม่รู้เลยตรงนั้นจริงๆคือผมไม่รู้คนกลางไปคุยอะไรหรือคนที่มาดีลงานไปคุยอะไรแล้วใครทำอะไรกันแต่ผมแค่แค่เล่าในมุมมองว่าการที่คุณจะอยากจะมาโปรโมทบริษัทคุณหรือทำอะไรของคุณอ่ะมันก็ต้องทำแบบนี้มันเป็นวิธีการแบบนี้
ค่ะพอพอดีนักร้องเรียนสาวอะหมายถึงเขาก็มีข่าวแนวนี้พอดีอะไรเงี้ยมันเลยทำคนเข้าใจว่าฟิล์มร่วมกระบวนการนี้แหละแล้วมีภาพที่เขาแชร์ว่าแบบถ่ายคู่กันอีกอะ
เข้าใจ เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจ
เราจะว่ายังไงบ้าง
รู้จักกันได้ยังไงครับ
คือเขาคุณเกียรตินงค์เนี่ยเคยมาจ้างงานตอนที่ทำพรรคการเมืองให้เราเนี่ยไป ถ่าย present พรรคการเมือง present บริษัทเขาอะไรเงี้ยครับก็เลยรู้จักกันแล้วเขาก็รู้อยู่แล้วผมทำงานแนวนี้เขาก็เลยติดต่อมาจ้างงานผมแค่นี้ครับ
ค่ะแล้วความสนิทสนมรูปถ่ายก็คือมาถ่ายเจอกัน
โอ้ใครเจอใครเจอเราก็ถ่ายไหมใช่ใช่
อืม ค่ะก็ยืนยัน
รบกวนชี้แจงเรื่องไทม์ไลน์นิดนึงนะครับว่าไปคุยกับคุณกีแล้วรู้จักคุณกีแล้วมาคุยเนี่ยที่มันเป็นคลิปเสียงนะเมื่อไหนวันไหนเดือนอะไร
โอเคก็ก็เมื่อกี้ชี้แจงไปแล้วครับเดี๋ยวอธิบายละเอียดนิดนึงก็ตรงว่า
ชัดๆนิดนึง
เรารู้จักคุณเกียรตินงค์เนี่ยมามานานแล้วเหมือนกันเพราะว่าเขาจ้างงานเราทำโปรโมทพรรคการเมืองโปรโมทอะไรอย่างนี้ เสร็จแล้วช่วงไทม์ไลน์ที่ชัดเจนคือมิถุนาเนี่ยเขามีบอสพอเนี่ยที่ผมเปิดรูปให้อาจารย์ดู ก็จะมีรูปในหลักฐานนะฮะเขาบอสทั้งบอสทั้งหลายเนี่ยเขาไปคุยคุณเกียรตินงค์ก่อนผมเองผมไม่ได้มีหลักฐานนะแต่ผมอะไปดูดในในเฟซของเขามา เพราะว่าผมเห็นว่าเฮ้ยวันนี้อยู่ๆมันงงเลยมาถึงผมผมก็เลยต้องรีบหาข้อมูลก็คือว่าโอ้เขามีข้อมูลพอดีแล้วเอาข้อมูลหลักฐานไทม์ไลน์ตรงนั้นน่ะเอามาให้ประชาชนดูว่าเขาดิวกันมาก่อนอยู่แล้วเขาดิวกันมาตั้งแต่เดือนมิถุนาแล้วเขาคุยอะไรกันผมไม่รู้ แต่สิ่งที่ผมได้รับโจทย์คือฟิล์ม บริษัทขอรับงานหน่อย จะจ้างงานบริษัทคุณ โดยการที่ให้คุณเนี่ยมาทำ พี อาร์ โปรโมทบริษัทหน่อยเพราะว่าเขาไปออกรายการมาเต็มไปหมดแล้วไปออกรายการมาเต็มไปหมดเลยโดยการที่มันเหมือนมันสเปซสปะ เอาบริษัทหนึ่งมาทำแบบว่า พี อาร์ ให้หน่อยผมก็ยินดีก็เข้าไปรับงาน แล้วเสร็จแล้ว ผมเชื่อว่าที่เขาอัดเสียงก็จะประมาณต้นต้นตุลา ก็แค่นั้นเองครับมันก็มีมีแค่นั้นอ่ะผมก็อย่างที่ผมเล่าไป
โทรมาเดือนตุลานี่เองใช่ไหมคลิปเสียงนี่ตอนตุลา
ใช่ครับใช่
ระบุวันที่ได้ไหม
โอ้โหจำจำไม่ได้เลยครับเอาช่วงช่วงประมาณช่วงประมาณ
ช่วงกำลังเกิดเรื่องดีไอคอนเลย
ถูกต้องครับช่วงช่วงช่วงที่เขากำลังเกิดเรื่องเดคอนในในตามออนไลน์ ยังยังไม่ได้เกิดเรื่องในตาม ทีวีใช่
ซึ่งข้อมูลตรงนี้เดี๋ยวเอาไปชี้แจงให้ตำรวจใช่ไหมคะว่าแบบ
แน่นอนแน่นอนครับผมผมยินดีเลยครับผมก็เตรียมกลับไปก็เตรียมหลักฐานแล้วก็เอาไป ชี้แจงให้หน่วยงานเพราะว่าผมเองเป็นผู้เป็นผู้ถูกกระทำแล้วก็อยู่ๆก็ต้องมากลายเป็นเหมือนอ้าว ตัวเองมีชื่อเขาไปเอี่ยวเฉยเลยทั้งที่ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับผมเลยผมไม่ได้มีสายงานผมไม่ได้ไปรู้จักดิไอคอนผมไม่ได้ทำงานผมไม่ได้มีอะไรเลยแต่กลายเป็นเอาชื่อผมอีกแล้ว
ค่ะยืนยันไม่มีเส้นสายเงินไหนโอนเข้า
ไม่มี ไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ
บริษัท
คุณคุณฟิล์มฮะขออนุญาตในส่วนของไอ้ไอ้คลิปเสียงที่มีการเผยแพร่เนี่ยมันเป็นช่วงเดือนตุลา
ไม่มีเลย ใช่ครับใช่ครับใช่
ใช่ไหมฮะที่มีการเจรจาสามฝ่ายในเวลานั้นใช่ไหมที่คุยคุยทางโทรศัพท์กันนะ
อ๋อไม่ไม่ไม่อ่าคลิปเสียงที่เผยแพร่เพิ่งเมื่อวานฮะ
อ่ะฮะ
เพิ่งเมื่อวาน พี่พี่กำลังจะถามว่าเขาอัดใช่ไหมฮะ
ใช่
ถ้าถ้าถ้าอัดอัดน่าจะอัดตอนนั้นเพราะว่าเขาคุยกับผมวันนั้นไง
อ่ะฮะ
ใช่
เป็นสามฝ่ายคุยกันนะวันนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่ใช่
มีการเจรจากัน
ถูกต้องครับแล้วอยู่ๆก็โทรมาหาผมเนี่ย
อ่ะ
ซึ่งผมก็ได้ยินว่าเขามีคนอยู่ในนั้นอ่ะ อ่าแล้วผมก็คุยให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ใช่
แล้วทำไมคุณฟิล์มถึงได้ไปเอ่ยปากว่าอ่ามันมีเรื่องยี่สิบล้านเข้ามาเกี่ยวข้องและสามารถไปออกรายการโหนกระแสตรงเนี้ยคุณฟิล์มเป็นคนพูดในในเทปเสียงนั้นใช่ไหม
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องคืออย่างนี้ครับคือมันเป็นข้อมูลที่เขาเนี่ยบอกผมมาอยู่แล้วว่าเขาอ่ะมีงบยี่สิบล้าน เห็นไหมครับเขาบอกเรามาตั้งแต่เขาคุยกันมาตั้งแต่แรกแล้วว่าเขามีงบเท่านี้แต่เขาคุยกับบอสพอ แต่อยู่ๆอ่ะมันก็มีคืนนึงอ่ะอยู่ๆเขาก็โทรมาหาผมบอกว่ามีแฟนกับบอสพออยากคุยกับผม ซึ่งอ่าบอสแฟนบอสพอเขาก็มาถามผมใหม่อีกครั้งหนึ่งโดยการที่มันก็เป็นคำถามเดิมๆที่ผมเล่าไปเมื่อกี้ เห็นไหมว่ามันก็เป็นคำถามเดิมๆผมก็เล่าให้เขาฟังว่าเท่านี้เท่านี้แล้วเขาก็อยู่ๆเขาก็ถามผมว่าแล้วงบเท่าไหร่ผมบอกว่าก็ยี่สิบล้าน ผมก็งงว่าอ้าวแล้วเขามาถามผมอีกแล้ว เขาก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขามาถามทำไม
คุณฟิล์มไปเอาความความรู้หรือว่าความความคิดมาจากไหนที่บอกว่าไปออกรายการโหนกระแสแล้วสามารถทำให้ถูกเป็นผิดได้คุณฟิล์มเป็นคนพูดในเทปนั้นน่ะ
อ่าไม่ไม่ไม่ใช่อย่างนี้ครับอย่างนี้ครับณวันนั้นขอขออธิบายครับว่าณวันนั้นเนี่ยคือทุกคนเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาผิดหรือถูก
อ่ะ
อ่าต้อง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 ไปตีละไทม์ไลน์นะครับ คือเพราะว่าถ้าเกิดว่าเอาผมมารวมกับไทม์ไลน์หลังสุดเนี่ยโอ้ผมผมผมคงดูว่าไปช่วยโจรแน่นอน คืออย่างนี้อยากให้ทุกท่านเห็นใจผมนิดนึงว่า คนที่ไม่รู้เรื่องอะครับ แล้วอยู่ๆมีคนหนึ่งเล่าให้ฟังว่าธุรกิจเขาเป็นยังไงเพราะเขาต้องการมาให้ผมทำ พี อาร์ ให้เนี่ย ผมก็รับรู้มุมว่าเออเขาขายของอย่างเดียว เขาถูกรังแก อ่ะอย่างนั้นอ่ะก็มาออกรายการตะเวนออกรายการต่างๆ ที่เอาพี่หนุ่มไปอ้างเนี่ยเพราะว่าผมเองอ่ะผิดเองผมอ่ะก็รู้สึกผิดตั้งแต่พี่เขาด่าผมแล้วอ่ะเขาก็สั่งสอนผมมาแล้วแหละคือผมอ่ะก็ว่าผมผมก็เป็นบทเรียนที่ดีเลย
เอาเหตุผลอะไรไปอ้างคุณหนุ่มก่อน
คือผมคิดว่าการที่คนหนึ่งอ่ะอยากจะไปออกรายการแล้วเขาเป็นกระแสอ่ะยังไงรายการต่างๆต้องอยากได้เขา ผมไม่ได้ไปบอกว่าไปออกรายการพี่หนุ่มเนี่ยแล้วแล้วแล้วคุณจะรอดหรือคุณจะดูดีหรือคุณจะอะไรไม่ใช่เพราะผมไม่รู้ รายการประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินครับ
แล้วในส่วนของคุณคุณผู้หญิงที่เป็นคู่สนทนากับคุณปันน่ะเขาแนะนำด้วยไหมว่าต้องไปออกรายการโหนกระแส
ใช่ก็ก็เป็นไทม์ไลน์ที่เขาวางแผนมาครับ ใช่ที่เขาบอกว่าต้องไปออกรายการอะไรต้องไปทำอะไรแบบไหนอะไรเงี้ยครับ ใช่
หมายความว่าไปออกรายการโหนกระแสก็จะส่งผลต่อการ พี อาร์ ได้ดีที่สุดณเวลานั้น
ใช่เพราะเขาก็บอกว่าเป็นรายการใหญ่สุดอะไรเงี้ยครับ
ขออนุญาตถามเรื่องไทม์ไลน์นิดนึงเห็นคุณฟิล์มบอกว่าการพูดคุยอัดคลิปเนี่ยช่วงประมาณเดือนตุลาใช่ไหมฮะตุลาที่ผ่านมานี้แต่ถ้าเกิดไล่ไทม์ไลน์ดูคดีของ
ครับ ครับครับ ครับครับ
The iCon เนี่ยก็น่าจะเกิดขึ้นในช่วงต้นเดือนตุลาไปถึงช่วงกลางเดือน ตอนนั้นเราทราบข่าวเรื่อง The iCon บ้างหรือยัง
คือเราผมทราบข่าวจากคดีคดีมันยังยังไม่เกิดตอนตอนต้นเดือน ผมทราบข่าวเนี่ยของเขาตั้งแต่เดือนมิถุนาที่เขาโทรมาเล่าให้ผมฟังแล้ว ว่าเขาเนี่ยก็คือมีเพจต่างๆเนี่ยเอาของเขาไปลงเพจต่างๆครับเอาเขาไปลงแล้ว ผมทราบมาตอนนั้นแล้ว แต่ผมก็พอผมบอกว่าพอคุณเกียรตินงค์เขาเล่าให้ผมฟังอ่ะ ผมก็เอ้าเออเขาเล่าวงว่าในมุมว่าเขาถูกรังแก ในมุมว่าเขาทำสินค้าที่ถูกถูกต้อง ในมุมว่าเออคนเข้าใจเขาผิด เราก็เลยบอกว่าอ่ะอย่างนั้นก็ต้องมาทำ พี อาร์ ก็ต้องมาแบบว่าทำ พี อาร์ หรือคือออกรายการทีวีเพื่อ declare ตัวเอง แต่คนจะเชื่อหรือใครจะถูกจะผิด ผมไม่ได้มีอำนาจ ผมไม่ได้มีอำนาจ
แต่คุณฟิล์มเท้าความไปถึงขั้นว่าก่อนที่จะมาออกรายการโหนกระแสไปคุยกับเสมือนว่าเอ้ยมีการสามารถเคลียร์คดีบอสพรได้โดยที่ไม่ใช่หมายถึงว่า
เอ้ยไม่มีไม่มี ไม่มี
ไอให้บอสพรไปออกรายการได้ก่อนที่จะมีการเรื่องเรียกรับยี่สิบล้านน่ะคุณคุณฟิล์มพูดในในต้นเทปด้วยใช่ไหมฮะ
เอ่อไม่อย่างนี้ถ้าเรื่องคดีไม่มีผมแน่นอน ผมไม่เคยพูดในคลิปเสียงเลย เพราะผมยังไม่รู้เลยมันเกิดคดีอะไรหรือเปล่าต้องบอกไทม์ไลน์นั้นยังไม่เป็นคดีครับ ใช่ใช่
ทีนี้เรื่องเรื่องของการเคาะงบ ยี่สิบ ล้านเนี่ยค่ะ อันนี้คือเฉพาะแบบเป็นงบที่ต้องไปใช้ในการไปออกรายการเท่านั้นเลยหรือว่ามันเป็นอะไรอะยี่สิบล้าน
คือผมไม่รู้อะว่าเขาคุยอะไรกัน คือผมมันไม่ใช่หน้าที่ผม อย่างนี้ต้องต้องต้องเอาผมแยกออกมาก่อนอย่าอย่าอย่าพยายามเอาเอาผมไปรวม คือผมไม่รู้คนกลางคุยอะไร อันนี้ผมก็จะให้ทีมทนายผมเนี่ยคอยจัดการ
แต่แต่ในคลิปนั้นมันมีเสียงคำว่ายี่สิบ
ครับ
ยี่สิบอยู่แล้วมีคนถามว่าเท่าไหร่เราก็บอกยี่สิบล้านถูกไหม
ใช่เพราะเขาถามผมไง ถูกต้อง เพราะว่าเขาดิวกันมาก่อนอยู่แล้ว ใช่ไหมฮะคืออย่างนี้
เราเรายี่สิบล้านในในความหมายตรงนั้นมันคืออะไร
คือทางคนกลางเนี่ยเขาไปวางแผนกันกับบอสพอ ผมอยากให้เอาภาพอะมายืนยัน คือเขาเขาคุยกันไงมันมีภาพที่เขาคุยกันอยู่ คือเขาประชุมอะไรกันผมไม่ทราบ ผมไม่แค่ production production หนึ่งที่เข้ามารับงาน แล้วผมก็ไม่ได้งาน ผมมีแค่นี้เอง
ค่ะแล้วแล้วแล้วคำพูดที่บอกว่ายี่สิบแล้วยี่สิบล้านเนี่ยค่ะ
ใช่ เขาพอดีเขาถามผมซ้ำที่ผมบอกไปแกเขาถามผมซ้ำผมก็เลยบอกไป
เขาถามว่าต้องใช้งบเท่าไหร่
ใช่ใช่
ทำทำไมต้องยี่สิบล้าน
ผมไม่รู้อะคือเขาเขาคุยกันเองอะแล้วเขาก็บอกผมมาไงเออคือคนจ้างงานอะบอกเรามาว่ามีงบเท่านี้ผมก็ต้องบอกไปเท่านั้นนะ
คือคือคุณฟิล์มครับ
เพื่อเพื่อที่จะเอาเขาไปออกรายการ
ก่อนก่อนหน้านี้ที่ที่จะมาคุยเรื่องเนี้ยไอ้คำว่ายี่สิบล้านมีการพูดคุยกับคุณกิตอนงค์ก่อนหน้านี้ไหมแล้วเรารู้จักกิตอนงค์ตอนนั้นกิตอนงค์กิตอนงค์ทำอะไรอยู่
โอ้โหผมผมไม่รู้ลึกขนาดเลยว่าเขาทำอะไรอยู่ใช่แต่ผมเห็นภาพว่าเขาไปคุยกันไงผมเห็นภาพอะว่าเขาไปคุยกันอะ
เห็นจากไหนครับภาพ
ใช่ในในเว็บเนี่ยฮะที่ผมส่งให้ดูอะ
แสดงว่ารู้จักคุณเกียรติอนงค์มาเมื่อช่วงประมาณไม่ถึงประมาณช่วงกลางปีก็คือมิถุนาป่ะฮะ
หมายหมายถึงใครผมเหรอ
อ่าอ่าใช่
เอ้ยไม่ผมผมรู้จักเขามาก่อนแล้วที่ผมบอกผม
เขาเขาทำอะไรอยู่ครับตอนนั้นคือเขาทำอาชีพอะไรประกอบอาชีพอะไร
เออผมผมไม่ทราบนะว่าอาชีพอะไรแต่ว่าคือเขาอ่ะจะจ้างผมอ่ะในการถ่ายพรรคการเมืองในการทำอะไรเงี้ย
คุณฟิล์มคะขอขอถามเรื่อง
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮะ
ประเด็นยี่สิบ ล้านว่าทำไมต้องเป็นเงินสดคะอันนี้มีเหตุผลอะไรยังไงทราบไหมคะ
คือเขาบอกเรามาว่าไม่รู้เขาคุยกับบอสพลอยยังไงเขาบอกเรามาว่าเออเขาต้องเขาสะดวกที่เป็นเงินสด แล้วเขาก็บอกผมมาว่าคือเขาจะให้ผมเป็นเงินสดถ้าเกิดว่าผมเสนอไปเท่าไหร่ สมมติว่าผมเสนอว่าผมไปทำ marketing ผมไปทำ พี อาร์ ผมไปถ่าย present บริษัทเขาใหม่ ผมเสนอไปเท่าไหร่เขาก็จะจ่ายผมเป็นเงินสดตอนนี้ผมไม่ทราบแต่คนจ้างงานบอกเรามาแบบนั้น
ยี่สิบล้านนี่คุยกันตั้งแต่ตอนมิถุนา
ตกลงคุณคุณฟิล์มนี่ตกลงว่าคุณฟิล์มนี่ตกลงว่าคุณฟิล์มรู้จักกับคุณกอไก่เนี่ย ช่วงไหนกันแน่
คือต้องบอกต้องบอกทุกท่านว่าผมผมไม่สามารถระบุเวลาได้เลยแต่อยากให้ทุกท่านลองเช็คดูว่าที่เขาทำพรรคการเมืองหรืออะไรเงี้ย
ไม่ไม่ต้องใช้กับคุณคุณฟิล์มเป็นคนรู้จักคุณฟิล์มต้องรู้จักดีว่ารู้จักช่วงไหนช่วงที่คุณทำขายตรงช่วงที่มีปัญหาหรือคุณช่วงมาทำเรื่องโปสเตอร์การเมืองหรืออะไรยังไงเอาให้ชัด
เอ่อโอเคคือถ้าถ้างั้นนะครับก็จะเป็นช่วงไทม์ไลน์ที่เขาทำการเมือง
ช่วงก่อนที่คุณทำขายตรงคุณรู้จักเขาไหมเพราะเขาทำเรื่องเกี่ยวเรื่องแชร์ลูกโซ่
ช่วงก่อนที่ทำขายตรงรู้จักไหมรู้จักว่ารู้จักเหมือนกันว่าเขามีเพจเอ่อที่ปกป้องอะไรสักอย่างที่เกี่ยวกับด้านเนี้ครับ
ก็แสดงว่ารู้จักช่วงนั้นด้วยไม่ได้ช่วงช่วงที่มาทำเรื่องเกี่ยวกับการเมืองถูกไหมฮะ
ใช่ใช่ ใช่ครับแต่เขาเขาไม่ได้จ้างงานผมไงผมแค่รู้จักว่าพี่เขาคือคนที่แบบว่า
มีสนทนากันไหมฮะ
ทำเรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องขายตรงเลย
มีสนทนาเขาไหม
หลังจากนี้หรือว่าก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านั้นนะครับช่วงที่เขาทำเพจใช้เกี่ยวกับลูกโซ่แล้วก็คุณเข้าไปรู้จักเขาเนี่ย
มีก็ก็ก็มีสนทนานะครับ
ก็แสดงว่ารู้จักกันก่อนหน้านี้อยู่แล้วไม่ได้ช่วงที่ทำเรื่องการเมือง
รู้จักก่อนหน้านี้ใช่ คืออย่างนี้พี่ พี่ถามให้มันงง
ไม่งงครับ
งงพี่พี่ถามให้มันงงเอางี้ พี่ถามประมาณพยายามบอกว่าผมไปรู้จักเขาตอนไหนคือผมมารู้จักเขาทั้งเพจมานานแล้ว
อืม
แต่คำถามของผมคือ เขาจ้างงานผมตอนไหน
อืม
เขาจ้างงานตอนที่เขาทำพรรคการเมืองผมก็ไปถ่าย วี ที อาร์ โปรโมทให้เขาแค่นั้นเอง ก็มีแค่เนี้ยพี่
อ่าโอเคงั้นงั้นงั้น
ผมเป็นแค่โปรเป็นแค่ production เฉย
งั้นงั้นก็ถามต่อแล้ววันนั้นที่มีการประชุมคุยสายกันเนี่ยโดยปกติแล้วการประชุมคุยสายใครโทรหาคุณก่อน
ๆคุณเกียรตินงโทรมาครับ
คุณกิตอนงค์โทรมาหาคุณก่อน
ใช่ใช่ใช่
แล้วแสดงว่าเขาต้องพักสายถึงแจ้งให้คุณทราบว่าเดี๋ยวใครจะอยู่ในประชุมสายกับใครด้วยถูกไหม
ไม่ไม่ถูกครับเพราะว่าบอสปันไปหาเขาที่บ้านที่ผมเล่า
อ่า
แค่นี้เองแล้วเขาก็โทรตรงนั้นเขาไม่เห็นต้องพักสายอะไรเลย
ก็คือว่าเทปเสียงนี่ถูกอัดตอนไหนช่วงเวลาไหนที่คุณบอกอะ
เอ่อตอนกลางคืนฮะเขาเขามาหากันตอนกลางคืนแล้วเขาโทรหาผมใช่
ตอนกลางคืน
โอเคครับเล่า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 ไปมันมีแต่เรื่องเดิมแล้วมันก็วนอยู่แค่นี้
พี่ฟิล์มคะแสดงว่าพี่ฟิล์มรู้ว่าใครเป็นคนตัดต่อคลิปเสียงนี้
ครับ
ใช่ไหมคะ
คือหมายว่าผมผมรู้ว่าใครตัดต่อผมผมจะ
ทราบไหมคะ
ผมผมไม่ทราบเลยอ่ะมันก็อยู่ๆมันก็ออกมาแล้วผมผมเองรู้ทีหลังด้วยเพิ่งรู้วันเนี้ย
แล้วพี่พอจะอันนี้ได้ไหมว่าจุดประสงค์หรือเจตนาที่ของเขามาปล่อยคลิปเสียงนะช่วงเวลานี้เพื่อต้องการอะไร
ใช่ คือ ผมก็ไม่ทราบเลยว่าว่าว่าต้องการอะไรแล้วเราทำไมเขาเจตนาอะไรก็ยังไม่รู้เลยว่าแล้วเขาอัดตัวเองไปทำไมแล้วเขามาปล่อยเพื่ออะไรอะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้เพราะเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรเลยแต่ว่าเราต้องมานั่งตอบคำถามเป็นเป็นเอ่อคำถามของสังคมอยู่แบบนี้ผมก็ก็ก็เหนื่อยเหมือนกันก็ปวดหัวเหมือนกัน
แต่การการที่มันมีคลิปเสียงระบุเหมือนคุณฟิล์มกำลังพยายามเรียกรับสตางค์จากคุณปันเพื่อจะออกรายการโหนกระแสเนี่ยตรงเนี้ยมันมันหมิ่นเหม่ไหมกับการที่คลิปเสียงก็ออกแล้วคุณฟิล์มก็ชี้แจงอีกอย่างหนึ่งนะ
ผมผมว่าผมชี้แจงไปตรงหมดแล้วครับพี่แล้วก็เป็นคำถามเดิมๆที่พี่ถามกันมามันก็วนไปวนมาอยู่แค่นี้
ไม่เป็นไรครับนั้นถามใหม่ ถามว่าก่อนที่คุณฟิล์มจะบอกว่า
อ่า เดี๋ยวคำถามสุดท้ายแล้วกันนะเดี๋ยวไปแล้ว
อ่าขอขอโทษเนี่ย ขอโทษพี่หนุ่มเนี่ยไอ้ที่คุณบอกมันปากทำไมคุณคิดอะไรถึงเอามาอ้างชื่อพี่หนุ่มโหนกระแส
ครับอันนี้ผม
มันปากของคุณคืออะไร
ผมผมผมต้องผมต้องขอโทษพี่หนุ่มจริงๆแล้วผมขอโทษท่านไปแล้วเมื่อวานผมก็คุยกันไปแล้ว คือแบบคนเราอะครับที่ผมบอกก็คำก็คำพูดเดิมครับว่า คือเวลาตอนที่มันขายงานเนี่ย เราไม่รู้ว่าเขาเนี่ยคือคนที่กระทำผิด เขาเล่าในมุมมองของเขามาว่าเขาอะทำถูกเขาโดนรังแกเขาอะไรเราก็เลยบอกว่าโอเคถ้างั้นอะเอ่อรายการอะมีให้ออกเต็มเลยเพราะเขาไปออกรายการมาเยอะแล้วนะเวลานั้นผมก็บอกว่าโอเคก็เอามาออกอีกแต่ผมมาเชียร์ให้ไปออกรายการพี่หนุ่มเพราะรายการพี่หนุ่มอะเรตติ้งดีแล้วก็แบบว่าคือคนเชื่อถือผมก็มีแต่ความดีใจตัวผมเองผมดีใจด้วยซ้ำว่าเฮ้ยถ้าเกิดผมพาเขาไปออกรายการพี่หนุ่มได้เนี่ย ผมก็คงได้รับคำชมจากพี่หนุ่มนะ ผมก็มีเจตนาแค่นั้นจริงๆ แต่มันก็ไม่ได้เกิดจากผมเขาก็เขาก็ดีลคนอื่นมาออกแค่นี้ครับ
วันนี้ฟังนี้ฟังฟังหรือยังที่ตอน on air ช่องสามเนี่ยฟังทั้งหมดไหม
ฟังหมดแล้วครับฟังฟังที่เขาด่า
แล้วคุณ คุณคิดว่ายังไง
ฟังหมดแล้ว ก็ขอโทษพี่หนุ่มจริงครับคือแบบขอโทษไปหลายครั้งแล้วครับเพราะว่าขอโทษตั้งแต่เมื่อคืนแล้วครับ
แล้วข้อความอันไหนที่ไม่จริงมั้ง
คือคือจริงๆแล้วผมผมมองว่าคือข้อความอ่ะมัน มันก็อาจมันก็อาจจะเป็น มีการทำขึ้นมาบ้างนะครับแต่อย่างนี้เดี๋ยวผมอ่ะจะให้ทางทนายเนี่ยเป็นผู้รวบรวม แล้วก็เดี๋ยวเป็นเรื่องส่วนตัวผมละที่ผมจะต้องอ่าอันนี้ต่อไป
ทำขึ้นมาบ้างขยายความนิดนึงได้ไหมทำขึ้นมาบ้างนี่คือทำใหม่
ไม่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 มันอาจมันอาจจะเป็นการตัดต่อบางอย่างอะไรเงี้ยครับเดี๋ยวผมก็ต้องไปดูไปดู
หรือ
ใครเป็นคน
ไปดูไปดู
คุณฟิล์ม
ตัดต่อ
รวบรวมกัน
เข้าใจความหมายคำว่าตัดต่อตัดต่อจากคลิปเสียงจริง
ใครใคร ใครใครเป็นคนตัดต่อ
ๆ หรือตัดต่อเพื่อออกอากาศ
คือ ผมยังไม่ทราบเดี๋ยวผมขอตอนนี้ทีมทนายเขามีทีมตัวจริงอะไรหมดละคลิปส่งคลิปเสียงหมดแล้วเดี๋ยวผมก็ต้องไปรวบรวมกัน
เข้าใจไหม
เรียบร้อยครับทุกท่าน
คุณฟิล์มครับ
เหมือนเดิมสวัสดีคร
ด้วยด้วยความเคารพั
บ
คุณฟิล์มครับขอ
ไปแจ้งความแจ้งความวันไหนอะคะ
ไปแล้วเนี่ยครับเดี๋ยวทีมทนายรอแล้ว
มัน จะไปแจ้งความวันนี้เลย
คุณฟิล์ม
ใช่ไปเลย
คุณฟิล์มครับขอขอความชัดเจนเรื่องสถานะทางการเมืองนิดนึงครับตอนนี้สรุปแล้วเรายังเป็นสมาชิกของ
แจ้งที่ไหน
พรรคพลังประชารัฐอยู่ไหมครับ
คือคือตอนนี้ยังเป็นอยู่ครับยังเป็นอยู่ครับ
ครับคือทางพรรคบอกว่าขอเวลา สองสาม วันในการตรวจสอบสถานะของคุณฟิล์มครับ
ครับครับ
อันนี้ยินดีที่จะเข้าไป
ยินดีเลยครับยินดีครับยินดีทุกอย่างเลยครับเพราะว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิดอยู่แล้วครับก็พูดไปหมดทุกเรื่องแล้วครับขอบคุณนะครับ
หวั่นใจไหมครับว่าว่าจะถูกพรรคขับออกจากพรรคถ้าเกิดว่ามีการตรวจสอบขึ้นมาแล้วถือว่ามีความผิดจริงอะไรเงี้ย
จริงๆไม่ได้หวั่นใจเลยครับเพราะว่าไม่ได้มีความผิดอะไรแน่นอน
มั่นใจ
ใช่มั่นใจมากๆครับไม่มีแล้วก็ไม่เกี่ยวอะไรกับผมเลย
ครับตอนนี้มีการโทรไปชี้แจงผู้ใหญ่ในพรรคบ้าง
ยังเลยเพิ่งรู้ปุ๊บวิ่งมานี่เลยแล้วก็ยังไม่มีเวลาทำอะไรเลย ครับขอบคุณครับ